ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมทีมงานย่าสั่งลุยครับผม วันนี้ มาอยู่กับ งานเกี่ยวข้าวโพดครับ ช่วงเช้า อยู่แปลงนี้ครับโดยประมาณเกือบ6 ไร่ เป็นข้าวโพดพันธุ์789นะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว1 อุ้ม ไม่เกี่ยนะ นี่ข้าวโพดพันธุ์789ครับ อายุเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ125 วันนะครับ สำหรับแปลงนี้ แล้วเราจะพาขึ้นไปดูบนรถนะ แต่ว่าอันนี้สีสวยมากเลยนะครับ อยู่ที่ บ้านสนามคีครับ อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเขตติดต่อกับบ้านวัดหงส์อำเภอเมืองพิจิตรนะครับ ขับโดยอาจารย์ก๊อฟข้าวโพดซิ่งอีกเช่นเคย ฝักโคตรใหญ่อะ ฝักเขารี ข้าวโพด ก็แปลงนี้ใส่ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ผสมกับ ปุ๋ย ตากระต่ายนะครับ15 3 ตัว ก็จะใส่อยู่ ตกไร่ละประมาณ2 ลูกนะครับรวมๆนะ คนขาวเนี่ยอยู่ตกไร่ละประมาณ2 ลูกครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้ คิดว่าจะได้ประมาณกี่ตันนะครับ สำหรับ ทั้งหมดแปลงนี้เกือบ6 ไร่ ข้าวโพดสวยมากนะครับ เม็ดใหญ่มากนะครับเม็ดอ้วนมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะ ครับ มองดูกับนิ้วผมอะ เม็ดใหญ่มากครับ เมื่อกี้ปิ้งนี้ที่เหลือจากอุ้มแรกนี่ครับ ว้าวว้าวว้าว ครึ่งอุ้มไปแล้ว ต้น อ้าวเหลือง ประมาณ4 ตันครับปิ้งนี้ ไม่รู้ว่าประมาณกี่ไร่นะ ปิ้งนี้น่าจะ3 ไร่ได้มั้งเนี่ยปิ้งนี้ปิ้งเดียว2 ไร่หรือ3 ไร่อะ3 ไร่แหละ ยังไหลไม่หยุดเลยนะครับ ก็มันจะเป่า มันทำท่าอย่างนั้นจะเป่าไม่ทัน ค่อยๆไป ใบขึ้น ใบขึ้น ดูไหลไม่หยุดเลยนะหยุดปากตั้งนานแล้ว ร่อนไม่ค่อยทันนะครับดู การก๊อปดันแรงเกินนะครับ เต็มตะแกรง ครึ่งอุ้มไปแล้วนะ เทอีกแล้ว แต่อุ้มนี้เหมือนจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเต็มอุ้มเนี่ย ก็เทใส่รถเพื่อที่จะไปขายนะครับ เพราะว่ายังไงถ้าเกี่ยวมาเต็มอุ้มเป๊ะนี่เทไม่หมดอยู่แล้วนะครับ น่าจะเอาอีกประมาณ2 ตันหรือเปล่าคันนี้5 ตันว่าคันนี้อาจจะแบก รู้สึกจะแบก5 ตันนะครับ เมื่อกี้ก็เทใส่รถ รถยนต์ไปนะครับ แต่เทไม่หมดนะเทไปได้สัก ตันก็กว่าเองมั้ง แล้วก็เหลืออยู่ในอุ้มนะครับ แล้วก็มาเกี่ยววิ่งเนี่ย ทีนี้ไม่รู้จะกะยังไงเลยว่าได้กี่ตันแล้วเนี่ย ถ้าตีซะว่ารถกระบะน่าจะเอาไปประมาณ4 ตันกว่าแล้วครับ ถ้าอุ้มนี้3 ตันก็5 6 7นะครับ นี่ตัด ต่อ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เต็มไปอีกแล้ว ก็อุ้มนี้เหลือจากอุ้มที่เทใส่ รถกระบะไปนะครับเทไม่หมด ราคานี่เขาว่าอยู่ประมาณตันละ 7,500 นะ ขายเป็นตันนะครับ เดี๋ยวมาดู กันครับว่า อุ้มสุดท้าย จะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ประมาณเกินครึ่งอุ้มไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเสร็จพอดีนี่ จะเต็มอุ้มไหมนะครับ สำหรับอุ้มสุดท้าย ร้อยสุดท้ายครับ เต็มพอดี ประมาณ3 ตันอุ้มสุดท้าย คิดว่านะเพราะเดี๋ยว กว่าจะสุดรอยนี่น่าจะเต็มพอดี ดูครับขนาดรถจอดยังไหลไม่หยุด ไม่ถึงก็เกือบถึงแล้วครับ3 ตันครับอุ้มสุดท้าย ตอนนี้ยังไหลอยู่เรื่อยๆนะ ไหลยันเทพอดี ก็เร่งเครื่องไว้ก่อน ไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ3 ตันแล้วมั้ง อุ้มเนี่ย 10 ตันหมดเนี่ย10 กว่า10 กว่าตันนั่นแหละ6 ไร่โดยประมาณเกือบๆแต่เขาบอกเขาซื้อไม่ถึงอะแต่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไงเราก็ว่าไป ถึงบอกก็ไม่รู้6 ไร่แต่เขาบอกเขาซื้อไม่ถึงนะแต่บอกว่า5 ไร่กว่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ